อันนี้อันนี้อันนี้แซ่บมากคุณหมออันนี้แซ่บมาก
ค่ะ
ครับ
จากทาง Facebook ครับ
อ่าฮะ
คุณหมอครับผมอายุผมขอทำเสียงหล่อนะพี่แกน่าจะพี่แกน่าจะหล่อมากในชีวิต
เชิญตามสบายเลยค่ะ เชิญค่ะ
ผมอายุหกสิบสามปีครับผมคบกับผู้หญิงอายุสี่สิบหกปีครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผมแม่หล่อแล้วนะ
ค่ะ
คือเราเป็นกิ๊กกันครับกิ๊กกันได้ประมาณสักสี่เดือนแล้วแต่ไม่นานมานี้เนี่ยเธอเพิ่งจะไปแต่งงานมานะครับ
อ๋อ
แต่ว่าก่อนแต่งงานสามวันเนี่ยเธอก็ไปกับผมนะครับแล้วหลังจากแต่งอีกสามวันเธอก็ชวนผมไปเที่ยวอีกครับเป็นเวลาสองอาทิตย์ต่อมาก็ไปกันอีกครับคือคำถามเขาต้องการอะไรเหรอครับคุณหมอสามีเขาอายุแค่สี่สิบเองนะครับเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยลีลาสู้ผมไม่ได้ผมก็งงครับผมแก่แล้วจะเด็ดกว่าหนุ่มๆได้ยังไงเอาจริงๆผมไม่อยากเป็นมือที่สามหรอกแต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อ
ผมโสดอยู่ครับผมคิดว่าอนาคตเนี่ยผมแก่กว่านี้เขาคงจะไปเอง
อ๋อ
คือผมก็รู้สึกผิดนะครับผมควรจะทำยังไงดีครับเลิกก่อนมันก็ยากอะครับ
โอ้โ
อ้าว
นะครับผมว่า
ฮ
รุ่นใหญ่แซ่บครับ
อันเนี้ยมันเป็นปัญหาของสังคมเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณกลายเป็นกิ๊กกิ๊กเขาไปแล้ว
ครับ
นะคือคือตอนแรกคุณสองคนน่ะจะกิ๊กเก๊กอะไรกันไม่เป็นไรเพราะคุณเป็นโสดทั้งคู่
ครับ
ค่ะ
นะก่อนไหมครับนะเออแต่โอเคอาจเป็นได้ว่าคนอายุหกสิบสามที่ดูแลสุขภาพดีนะ
ครับ
ที่ดูแลสุขภาพดีนะและชั้นเชิงเรื่องพวกนั้นดีเนี่ยผู้หญิงเขาก็ชื่นชอบนะแต่คำถามมีอยู่ว่าเอ๊ะตอนแรกก็ชื่นชอบกันอยู่ดีอะสี่เดือนทำไมอยู่ดีเขาไปแต่งงานอะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าผู้หญิงเขาจะไปแต่งงานอีกตอนสี่เดือนน่ะ
ครับ ครับ
เขาคงไม่ได้เจอผู้ชายอาทิตย์เดียวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตอนนั้นผู้หญิงอาจจะต้องคบอยู่สองคน
อืม ค่ะ
อืม
ถูกต้องนะครับนะถ้าผมมองตามหลักวิชาการนะ <laughs> จริงๆเป็นไงเราก็ไม่รู้นะแต่โอเคถ้าเขาคบอยู่สองคนแล้วเขาก็มีเพศสัมพันธ์ทั้งคุณกับทั้งคนนั้น
ครับ ครับ ครับ
อืม
ส่วนตอนหลังเขาบอกเขาบอกของคุณเนี่ยเทคนิคดี
ครับ
อืม
แต่ผมว่าคนนั้นคงรวย
อืม
<laughs> มันเป็นไปได้นะเออ
ตามวิชาการได้เป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้มันมีอยู่กรณีเดียวอะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
เออ
ว่าคุณชั้นเชิงดีอะไรอะไรต่างๆดีแต่เขามองแล้วว่าคุณเลี้ยงเขาไม่ได้แน่
อืม
แต่เทคนิคของคุณเขาก็ยังติดใจ
อืม
ลีลามันดีของเซฟ
ตกลงเขาก็ต้องไปเวลาเขาบอกว่าผู้หญิงรักคนหล่อชอบคนเซอร์สุดท้าย
ครับ
ค่ะ
แต่งกับคนรวยก็โอเคก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะแต่งแบบนั้นแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าสามีเขาไม่ดีสามีเขาอาจจะเรื่องอื่นเก่งหมดเลยแต่บังเอิญเขาไม่ตอบโจทย์อันนี้
น่าจะเป็นทรงนี้ ครับ ครับ ครับ
แต่คุณเป็นคนตอบโจทย์แต่การที่คุณไปช่วยตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้สามีเขาคงยอมไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วโลกฟังแล้วก็คงไม่ดีเดี๋ยวโดยถ้าเกิดคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอาจจะดังโดยไม่ใช่เหตุนะครับและถ้าถามคำแนะนำนะครับผู้หญิงมีอีกเยอะชั้นเชิงดีขนาดนี้เอาบอกลาเธอดีๆเถอะ
ครับ อืม อ่าถูกต้องคงจะสนุกกันพอแล้วเขาแต่งงานแล้วนะไปหาใหม่ดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาให้กับทั้งตัวเขาและตัวเราในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม ดี ๆอย่างเรา
ใช่ครับผมเขียนมาอวดแน่นอนเนี่ย
นะ ไม่ยากนะคะ ค่ะ